สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ที่เราปลูกอยู่ในกระถางนะคะบำรุงยังไงให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แตกยอดแตกใบเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะ ติดดอกติดผลเก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ ใบเขียวใบงามยายปังก็จะพามาดูปุ๋ยที่ยายปังใช้บำรุงเอาไว้นะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตร ต่อมายายปังก็จะใช้สิ่งนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องดื่มเกลือแร่จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เราจะเอามาบำรุงพืชผักของเราในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีกลูโคสมีสารอาหารมากมายเลย เราดื่มเข้าไปเนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราสดชื่น ยายปังก็จะเอามาบำรุงกับพืชผักของเรานะคะ ยายปังก็จะเทลงไปค่ะ สามฝาต่อมายายปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เร่งการติดดอกติดผลได้ดี ลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงาม ยายปังก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ต่อมายายปังก็จะใช้ฮอร์โมนนมสด เร่งเขียวเร่งงาม เร่งการเจริญเติบโต ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีฮอร์โมนนมสด เราใช้ฮอร์โมนไข่แทนได้ค่ะก่อนจะใช้นะคะยายปังก็จะมาเขย่าขวดก่อน ยายปังก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เราก็จะคนผงชูรสนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันให้ดี ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลใช้รดได้หมดเลยค่ะ เราก็จะเอาไปรดกันเลยรดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ที่ยายปานปลูกเอาไว้ในกระถางเดียวกันนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย ก็จะมีใบแมงลักนะคะ แล้วก็มีพริก มีใบโหระพานะคะ ที่ยายปานปลูกรวมกันไว้นะคะ เราปลูกอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ เราก็มีผักของเราไว้เก็บกินหลายอย่าง ส่วนใบโหระพานะคะยายปานก็ตัดยอดไปกินอยู่เรื่อยเลย เห็นที่ยายปานตัดเอาไว้นะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบโหระพา หรือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักแบบนี้ยายปานก็จะเด็ดยอดออกเลยนะคะ ที่เขามีดอกนะคะ อย่าให้เขามีดอกเยอะ ถ้าเกิดมีดอกเยอะแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะแก่ไวเนาะ เราก็ต้องคอยเด็ดเอาไว้ แต่งพุ่มเขาเอาไว้ค่ะ ทำเสา ให้กับใบแมงลักโหระพาของเราเอาไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเขาจะแตกยอดออกมาให้เราเก็บกินได้ตลอดเลย บำรุงเอาไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกเอาไว้เก็บกินใบนะคะ ยายปังก็จะเด็ดดอกใบแมงลักหรือว่าใบโหระพาออกเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายเขานะคะ ให้เขาแตกใบมาเนาะ เพราะว่าเราต้องการกินใบของเขาเนี่ยค่ะ เก็บกินไปเรื่อยๆเลย มาดูฟักทองนะคะ ที่ยายปันปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ กำลังออกดอกเลยนะคะ ยายปันก็ใช้รดไปแล้วเนาะ สองสามครั้งเนี่ยค่ะ มาดูพืชผักกินใบนะคะ เป็นผักกาดเนาะที่ยายปันปลูกเอาไว้นะคะ ลำต้นเขาจะกรอบมากเลยนะคะ ใบของเขาเนี่ยค่ะ ที่ยายปันย้ายต้นกล้ามาปลูกเนาะ ก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ เร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลย มาดูกระถางนี้นะคะ ที่ยายปานปลูกผักชีเอาไว้นะคะ กำลังใบเขียวใบงามเลย เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลย ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ใบก็เริ่มเขียวแล้วเนาะ
ใช้รดได้เลยเนาะ บำรุงกันง่ายๆเลย เพราะว่าพืชผักของเราเนี่ยค่ะ
เราค่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ มาดูผักบุ้งที่ยายปานบำรุงเอาไว้ค่ะ โตมากแล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บกินได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดเนาะ นะคะ โตเร็วมาก ยายปังก็จะมารดอีกครั้งนะคะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เราบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ลองไปบำรุงกับพืชผักสวนครัวของเราดูนะคะ ทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงาม ลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีรสชาติดีกรอบอร่อยด้วยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ